ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับขอบพระคุณมากมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับ
และนี่เป็นช่วงสอนท่านทำอาหารอาหารที่สอนให้ท่านทำในวันนี้มาจากร้านที่ชื่อว่ากาญจนาขนมต้มขอเล่าประวัติให้ฟังก่อนนานมาแล้ว ไม่
ถ้านานไม่เอาครับถ้านานไม่เอาเอาไว
นานนานไป จริงๆแล้วเจ้าของร้านเนี่ยรวยนะครับ
รวยมาก
รวยฮะแล้วก็ทำโน่นทำนี่ประสบความสำเร็จในชีวิตอยู่อย่างมากมายจนไม่มีอะไรทำจนไม่มีอะไรทำมันนั่งเหงาเหงาเศร้าส้อยนั่งเหงาไปเหงาว่าเฮ้ยทำขนมดีกว่าก็เลยทำไอ้ขนมต้มเนี่ยครับพอทำไปเสร็จอุ้ยมันอร่อยครับมันอร่อยมากมันอร่อยเสร็จเรียบร้อยยังไม่พอมีน้องฮะน้องเนี่ยขายนาฬิกาพวกนาฬิกาแพงๆทั้งหลายโรเล็กซ์อะไรอะไรอย่างเงี้ยน้องก็
ๆอ่ะ
เออ เอาขนมต้มไปที่ร้านเนี่ยไปขายขายนาฬิกาเนี่ยนะจะขายขนม
ขายนาฬิกาแล้วเอานมต้มไปตั้ง
เออบอกบ้าป่ะบอกเออพี่เอามาเถอะเชื่อเถอะ คนก็มาซื้อนาฬิกาเขาก็เอาขนมให้กินเอาขนมต้มให้กินคนกินก็เฮ้ยอร่อยแต่นี่อย่างว่าเศรษฐีเวลาซื้อไม่ซื้อทีลูกสองลูกพอถูกใจพอ
ครับ
สั่งสิบห่อยี่สิบห่อสิบกล่องห้าสิบกล่องแล้วแต่คน
โอ้โห ฮะ
โอ้โหแต่ที่ขายเป็นเทน้ำเทท่าเลยท่านผู้ชมดังกว่านาฬิกาอีก <laughs> บางบางวันนาฬิกาขายได้สักเรือนสองเรือนขนมนี่ขายไปเป็นร้อยกล่องแล้ว
อ่า ใช่ครับ
และตั้งใจทำจริงท่านผู้ชมคนมันรักอ่ะคนมันรักอ่ะมันเลยทำแบบนี้ได้แล้ววันนี้จะมาสอนเราทำขนมต้มมะพร้าวน้ำหอม
ครับ
ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณกาญจนาแสงสุข จากร้านกาญจนาขนมต้มครับ
พี่จุ๋มครับ
พี่จุ๋มสวัสดีครับ พี่จุ๋มสวัสดีครับ สวัสดีครับจริงไหมเราพูดถูกไหมจุ๋มตามนั้นไหม
ถูกเป๊ะเลยค่ะ
เออ จุ๋มอย่างนั้นจริงๆแล้วแล้วจุ๋มแบบมีปรารถนาอยู่อย่างเนี่ยผมตอนเขาออกรายการตอนนั่งคุยผมไม่พูดกับเขาเลยนะ ไม่พูดผมผมจะเก็บไว้เซอร์ไพรส์ ผมจะเก็บไว้เซอร์ไพรส์เขาสิ่งที่เขาอยากออกมากที่สุดรายการที่อยากออกมากที่สุดรายการนี้ครับ
ใช่
ครัวคุณต๋อย
รายการครัวคุณต๋อยจุ๋มก็บอกว่าเขาบอกกับทุกคน
ตั้งอายุยี่สิบกว่า ตั้งใจ สมหวังเลยพอได้ถอดเพลงอุ้ยน่ารัก
เขาเขาอยากออกรายการนี้มากแล้วเขาบอกทุกคนว่าเขาได้ออกรายการเนี่ย
จะให้แม่กลองดัง
เขาจะทำให้แม่กลองดัง
และวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับคุณจุ๋มนะครับได้มาอยู่ในรายการครัวคุณต๋อย
อืม
ทางบริษัทบอลเราเล็งเห็นคุณค่ามอบรถเข็นให้คุณจุ๋ม
ไม่ใช่ ไม่ใช่
พี่จุ๋มครับผมจากออฟฟิศครับผม
อ๋อบอก ไม่ใช่ไม่ต้องของออฟฟิศไม่ต้องเลยท่านผู้ชมคือเขาคิดจริงๆไม่ได้คิดเพื่อตัวเองเลยคิดว่าทำไงก็ได้ให้แม่กลอง
กำลังหาอยู่
ให้แม่กอง
อ่า
ดัง
ให้แม่กลองดังนั้น
ดัง
ค่ะ
คิดจริง
ค่ะคิดจริงๆ
น่ารักนะ
ๆคิดแบบคิดจริงแล้วก็เลยทำงานออกมาแบบสุดจริงๆและวันนี้ไอ้ความสุดของเขาเนี่ยมันจะมาอยู่ในรายการเราแล้ว
มาถึงแล้ว
ส่งต่อให้ท่านผู้ชม จุ๋มขาจริงๆใช้ชื่อร้านว่ากาญจนาขนมต้ม
กาญจนาขนมต้มค่ะ
มันมีร้านจริงป่ะจุ๋ม
ไม่มีค่ะ
ไม่มี
ทำที่บ้าน
<laughs>
ทำที่บ้าน
ทำที่บ้านก็บอกแล้วไงทำส่งคนที่รักที่ชอบ
ออเดอร์ค่ะ
แล้วก็ออเดอร์คนโน้นคนนี้แล้วออเดอร์อย่างเดียวแต่ทำไงก็ได้อยากให้
ออเดอร์อย่างเดียว
ให้มันดังให้ได้
ดังในแม่กลองให้ได้คนมาซื้อก็
แต่แม่กลอง แม่กลอง
มาซื้อแต่ปลาทูไงขนมต้มนี่ไม่ได้ซื้อเลย
เออ
ใช่
เออ
ตอนนี้มาขนมต้มดัง
อ่า
เอ อเพราะฉะนั้นต่อไปจะมีขนมต้มไส้ปลาทู
ปลาทูไม่มี
อ่าไม่ใช่
ไม่มีไม่มีเอาเอาเราอยู่อย่างนี้แหละอันนี้อร่อย
ขนมต้ม นอกจากซื้อปลาทูที่แม่กลองแล้วซื้อขนมต้มกาญจนา
ซื้อขนมต้มด้วย
อ่าอย่างนี้ดี
ด้วย
ใช่นั่นคือ
กว่า
กาญจนาขนมต้ม
นั่นคือความปรารถนาของเธอนะครับเรามาดูเลยว่าเธอทำยังไงเธอถึงได้ดังขนาดนี้แล้วจริงๆเธอดังก่อนออกเรานะไม่ใช่ว่ามาดังที่เรา
ครับ โอ้ย
ใช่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 
นะฮะเดี๋ยวนี้จะเข้าใจกันผิด
ตอนนี้จะดังเพราะครัวคุณต๋อยเนี่ย
ใช่
โถขอบคุณมากค่ะขนมต้มมะพร้าวน้ำหอมครับ
ค่ะ
นี่ครับนี่
ตอนนี้นึ่งค่ะ
นึ่งเลย
นึ่งยี่สิบนาที
ยี่สิบนาทีนึ่งอะไรครับ
ค่ะ มะพร้าวน้ำหอมค่ะ
น้ำมะพร้าวน้ำหอม
มะพร้าวทึนทึกใช้มะพร้าวทึนทึก
ทึนทึก อ๋อเหรอ
ค่ะเราคัดแบบเกรดดีเลย
นี่นี่นี่
ค่ะนี่ขูด แล้วก็ล้างด้วยน้ำกลั่นด้วยมะพร้าวนี่
นี่ น้ำกลั่น
ค่ะจ้ะน้ำกรอง
เออน้ำกรองนี่นี่นี่
ค่ะล้างให้สะอาด
นี่นะ
จะได้ไม่มีกลิ่นคลอรีน
จะได้ไม่มีกลิ่นคลอรีน
ค่ะ
แล้วเสร็จแล้วพอเราขูดเสร็จเอาไปทำอะไร
ค่ะ นึ่งค่ะนึ่งเนี่ยค่ะนึ่งยี่สิบนาที
เอาไปนึ่ง นึ่ง ประมาณยี่สิบนาที
ค่ะ
นึ่งเนี่ยเพื่อไม่ให้มันบูดนะท่านผู้ชมใช่ไหมไม่ให้มันบูดไม่ให้เสียนะจุ๋มนะ
ใช่ค่ะ ใช่ไม่ให้บูด มะพร้าวจะเสียง่าย
ใช่ไม่งั้นไม่งั้นเดี๋ยวมันเดี๋ยวนี้ก็เหม็นโอแต่ของเธอจะไม่เป็นไม่เหม็นไม่โอเพราะเธอนึ่งเสร็จแล้วพักไว้เสร็จแล้วคราวนี้เอา
ใช่ค่ะ ไม่ค่ะ ค่ะ ค่ะ น้ำค่ะน้ำมะพร้าว
น้ำมะพร้าวน้ำหอมเนี่ย
ค่ะ
นี่นะแล้วก็
แล้วก็มะพร้าวน้ำตาลมะพร้าว
น้ำตาลมะพร้าวของใคร
ค่ะ สมุทรสงครามค่ะ
นี่แท้ๆเลยนะ
แท้ๆเลยค่ะ
แท้ๆเลยนี่มากวนท่านผู้ชม ค่อยๆนะทำไปใจเย็นๆเรื่อยๆนะไฟเนี่ยนะขึ้นไปเรื่อยจนมันเป็นอย่างนี้
นี่ค่ะจนหอมเลย
จนมันหอมอย่างนี้ท่านผู้ชม
จนหอมส่งกลิ่นหอมไปทั่วหมด
ใช่แล้วถึงจะเอามะพร้าวเมื่อกี้
ค่ะ ถึงเอามะพร้าวลง
ใส่ลงไป
ค่ะ
ใส่ลงไปกวนต่ออีก
กวนต่อประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงโอ
สองชั่วโมง้สามชั่วโมงเพราะว่าค่อยๆตีไง
ค่ะ
เร็วกว่านี้ไฟแรงกว่านี้ก็ไม่ได้มันไหม้
ไม่ ไม่สนุกไม่อร่อยด้วย
มันไหม้เออไม่อร่อยไม่อร่อย
ไม่หอม
เออเนี่ยเสร็จแล้วมาปั้นลูกไว้
มาปั้นลูกไว้ค่ะ
ปั้นลูกทิ้งไว้ปั้นลูกทิ้งไว้อย่างนี้
ค่ะ
คราวนี้จะมาถึงส่วนที่ต้องทำทำเอาหัวนี่ไป
ต้องมาอบควันเทียนค่ะ
อบควันเทียนอีก
ไอ้ยะควันเทียนก็อย่างดีเลย
อย่างดีอบนานเท่าไหร่
เกรดดี ชั่วโมงนึงค่ะ
ชั่วโมงหนึ่งอยู่อย่างเงี้ยท่านผู้ชมอบอยู่อย่างเงี้ยชั่วโมงนี่เพื่อให้มันหอมอ่าออกมาแล้วนี่มันจะหอมควันเทียน
ใช่ค่ะ
นี่ไส้ในนะท่านผู้ชมคราวนี้เอาแป้งข้าวเหนียว
ไส้ในค่ะ แป้งข้าวเหนียวนวดค่ะ
เท่าไหร่เท่าไหร่ประมาณ
สองถ้วยตวงค่ะน้ำหนึ่งถ้วยตวง
สองถ้วยตวง แล้วก็น้ำหนึ่งถ้วยตวงอันนี้ทำทำแป้งนะ
ค่ะ ค่ะ
นี่น้ำเปล่าหนึ่งถ้วยแต่ว่าแป้งสองค่อยๆใส่น้ำ
ค่ะ ค่อยๆใส่น้ำค่อยๆนวด
ค่อยๆนวดไปเรื่อยๆต้องใจเย็นๆ
ใจเย็นๆ ค่ะ
ต้องใจเย็นๆเนี่ยเนี่ยนวดจนแป้งมันสวยอย่างนี้
ค่ะ
นวดจนสวยเสร็จแล้วเอามาขึ้นลูกแล้วครับตอนนี้
ขึ้นรูปเลย
นี่แต่พวกนี้ฝีมือนะ
ค่ะ
แล้วก็ต้ม
ค่ะ
โยนต้มเลยใช่ไหมคะ
ค่ะต้มเลย
นี่โยนต้มเลยท่านผู้ชมแล้วเดี๋ยวดูนี่นี่ผมชอบภาพนี้แต่มากันใหญ่เลยนะใส่กันใหญ่ตุ้มตำตุ้มตำ พอมันสุกได้ที่เอามา
ค่ะ มาคลุกมะพร้าว
ที่เรานึ่งไว้
ใช่ค่ะ
มะพร้าวอ่อนที่เรานึ่งไว้นี่ออกมาเรียบร้อยเป็นขนมต้มมะพร้าวน้ำหอมครับโอ้โห
ใช่ค่ะ
ท่านผู้ชมครับแป้งในเวลาที่ท่านทำมันต้องไม่ติ มือนะฮะมันต้องไม่แห้งเกินไปแล้วก็ไม่เหลวเกินไปนะครับมะพร้าวที่กวนไส้เนี่ยต้องกลางๆไฟอย่าแรงมากเดี๋ยวมันไหม้
ค่ะ นวดจนเนียนค่ะ ใช่ค่ะ
ไฟอ่อนๆและต้องอดทนใช้เวลา
ใช่ค่ะใช้เวลา
อดทนมันเป็นชั่วโมงเลยนะอดทนนะฮะอดทนไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วมะพร้าวที่เอามาใช้ต้องเป็นมะพร้าวทึนทึก
เป็นชั่วโมงค่ะ ทึมทึก
ต้องทึนทึกเท่านั้นแก่เกินไปก็ไม่อร่อย
ต้องทึมทึกเท่านั้น ไม่ได้ค่ะมันจะเป็นขยากที่คอ
อ่อน อันไหนดีดี
เวลากินแล้วคันคอ
คันคอแก่เกินไปอ่อนเกินไปก็ไม่อร่อย
ไม่อร่อยค่ะจะแฉะ
ต้องทึนทึก
ค่ะ
แล้วมะพร้าวน้ำหอมเขาใช้ของแม่กลองอัมพวา
ใช่ค่ะ
มันจะหอมมัน
ใช่ค่ะ
นี่เห็นไหมวิ
วัตถุดิบแม่กลองหมด
เห็นไหมและที่สำคัญที่สุดนะตอนที่เขาทำเสร็จเรียบร้อยเขาล้างมะพร้าวเนี่ยเขาล้างน้ำกรอง เขาใช้น้ำกรองล้างนะผู้ชมไม่ใช้น้ำประปาเขากลัวมากๆว่ามันจะมี
ค่ะ
คอลีน
กลิ่นคลอรีนติด
กลิ่นคลอรีนใช่ค่ะ
มันมีคนแบบนี้กี่คนน่ะ
แล้วก็จะได้ฆ่าเชื้อความสะอาด
น่ารักมาก
ไส้หอมมากอ่ะ
<coughs> มันน่ารักมากอ่ะ
พี่ลองชิมน้ำตาลดิอร่อยยิ่งกว่าอะไร
เนี่ยเห็นไหมดูดิอยู่ๆมาขายน้ำตาลอีกแล้ว อร่อยยิ่งกว่าอะไรอีกท่านผู้ชมครับคุณอ้อครับคุณ
ชิม
อร่อยมาก
อ้อครับ
อร่อยมาก
ชิมน้ำตาลให้ชิม
เออ
อร่อยมาก
น้ำตาล
ผมก็เคยกินของเขาแล้วมันอร่อยจริงๆ
เออ
เราเป็นแฟนครับเพราะว่าแป้งเขาจะบางๆเลยนะคุณผู้ชมและไส้เขาอะมันจะไม่ได้หวานมากแล้วมันฉ่ำมากเลย แล้วมะพร้าวให้เยอะจนจนเราแบบอะไรอะพี่พี่ให้มะพร้าวหนูเยอะจังแล้วมันนุ่มจังเลยอะ
คุณโก้เชิญครับ
อือ
คือจะบอกว่าคุณผู้ชมครับไอ้ขนมต้มเนี่ยหนูก็กินมาเยอะ แล้วหนูจะไม่ค่อยชอบมะพร้าวที่มันคลุกอยู่ข้างนอกเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเขาใช้มะพร้าวแบบแข็ง
มัน
แล้วก็อันนี้เป็นมะพร้าวน้ำหอมคุณผู้ชมมันแบบ
อืม
มันละมุนกัดข้างนอกคือแบบเมื่อก่อนเนี่ยหนูจะกินแต่ไส้เอาจริงหนูติดนิสัยการกินขนมต้มเนี่ยคือหนูจะกินแต่ไส้มะพร้าวเนี่ยเคลียร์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 ออกเพราะ
กัดแล้ว
มะพร้าวมันไม่อร่อยมันมัน
อืม
อืมมันไม่เป็นอย่างเงี้ย
เออมันไม่นุ่มมันไม่แบบมันไม่ละมุนมันไม่นุ่มแบบ คุณผู้ชมบอกเลยว่านะของดีแม่กลองอีกอย่างหนึ่งนะฮะคือขนมต้มกาญจนา
อืม
นะครับคุณไปลองกินดูครับไม่ไม่หนูกล้าที่แนะนำใครได้โดยที่ไม่อายปากหนูมั่นใจว่ามันอร่อยเพราะ ขนมต้มนะครับมะพร้าวน้ำหอมจากกาญจนา ขนมต้มรับไปเลยครับสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็ม
ฮะ ยินดีที่สุดครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
แต่ผมขอนิดนึงได้ไหมครับ
ได้
ผมรู้สึกว่าผมได้น้อยไป
โอ้โหตายแล้วคุณกินหมดเหรอนะ
เออมันน้อยอะครับ
หมดแล้ว
ตายแล้วเอาไปเอาเอาอุ้ยตายแล้ว
อาสี่ลูกสี่ลูกเกรงใจจังเลยอ่ะเอา
ขนม
เอาแลกแลก
จานนี้ไปดีกว่าครับ
ขนมของจุ๋มนี่เวลา
กันโอเคแลกกันฮะ
ทานแล้วต้องร้องฮือทุกคน
อืม
จริงเปล่า
แต่ที่พี่จุ๋มก็ได้ยินเสียงพี่ร้องฮือ
อืม อ๋อความกินเราต้องลองคือทุกคน
ที่ขายดีตรงเนี้ยพอพอฮือ
อืม
ใช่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 
โต๊ะหนึ่งอีกโต๊ะหนึ่งฮือ
ไม่แต่มันอันหนึ่งที่เขาพูดเมื่อกี้นะกำลังจะกินขนมเขาบอกว่าให้ไปกินน้ำตาลเขาเอานะ
ลองชิม
เดินไปหน่อยเนี่ยเอาซะ
อร่อย
น้ำตาลมะพร้าวเขา
หน่อย นี่ท่านผู้ชม
ค่ะที่ทำขนมเนี่ยถึงได้อร่อย
แต่สวยมากเลยนะน้ำตาลมะพร้าวเขาสีสวยมาก
เนี่ยดูดิ เนี่ยเนี่ยเนี่ย
จริง
เนี่ย ดูดิ
เนี่ยเรียกว่าน้ำตาลมะพร้าวของแท้
อืม สวยมาก
นะอ่ะ หอม
มันทั้งหอมทั้งหวานอ่ะ
อืม
มัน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 ดีจริงๆอ่ะแล้วคนอย่างเงี้ยทำงานอ่ะ
มัน
อืม
ซื้อเหอะไม่มี
กำไรขาดทุนไม่รู้
ไม่มีคำว่าเสียใจ
พี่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 จุ๋มครับ
อะค่ะ ทำกำไรขาดทุนไม่เป็นไร
กำไรขาดทุนไม่สน
เอาให้ขายดีอย่างเดียวเดี๋ยวกำไรมาเอง
ขอให้ขายดีอย่างเดียว
ถามถามนิดนึงได้ไหมครับ
เออ
อย่างอย่างอย่างอันเนี้ยเราเก็บไว้ได้สักกี่วันพี่
ตลกไหม
ก็แช่ตู้เย็นได้สองวันธรรมดา
อุ้ย ได้แค่นั้นแค่นั้น
แต่ว่าตอนพี่จุ๋มเคยเก็บไว้สองปี
ไม่ใช่
เอ้า
เออแล้วเป็นไง
แช่ฟิตค่ะ
กินไม่ได้
กินไม่ได้กินไม่ได้
เก็บไว้ทำไมอ่ะ
แช่ฟิตแช่ฟิตน้ำแข็งตู้เย็นตู้เย็นชั้นบนนะคะ
ไปไปไปคุยกันข้างนอกไปคุยกันข้างนอก
จะอยู่ได้เป็นเดือน ตกใจ
ไปคุยกันข้างนอกท่านผู้ชมครับ
แช่ฟิตได้นานค่ะ
เชื่อผมถ้าท่านทำอะไรสักอย่างตั้งใจทำให้ดีผมไม่ได้ว่าใครเลยอย่าเข้าใจผิดนะฮะแล้วก็ไม่คิดจะดูถูกหรืออะไรทั้งสิ้นหรือไม่ได้คิดจะไปก้าวก่ายอะไรใครแต่ถ้าท่านรวยแล้วอย่างเขา ทำคนอย่างนี้ดิทำแล้วคิดอันนี้ดิช่วยคิด ขาดทุนกำไรไม่สนสนแต่อยากจะทำของดี
คุณภาพ
ถามผมว่าอะไรคือ power ที่แท้จริงของการทำอาหาร อะไรคือ power อะไรคือพลังที่สุดเนี่ยคือทำให้มันดีไง
อืม
อันนี้สำคัญนะแล้วถ้าเกิดว่าคุณมีอย่างนี้แล้วคุณทำอย่างนี้ไปเถอะ มันจะอะไรนักหนาแล้วทำให้ตายไงก็ไม่ขาดทุนน่ะ
อืม
พลังยังไงก็คือหนึ่งในนั้นคือครัวคุณต๋อย
ไม่ต้องแอคครับไม่ต้องแอคไม่ต้องแอคไม่ต้องไม่ต้องแอคครับผมไม่ต้องแอค
เนี่ยพี่จุ๋มว่าชม
โอ้โห
พลังครัวคุณต๋อย
บ่อยเนี่ย
ท่านผู้ชมครับทำให้มันดีฮะ
มุ่งมั่นค่ะ
อืม
ถ้าถูก
มุ่งมั่น
อยากจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ วิธีของผมนะคือคือท่านทำไปอย่างเดียวทำทำทำให้มันดีแล้วไม่ใช่มานั่งพูดว่าของเราดีอย่างเดียวคนอื่นก็ต้องเป็นคนพูดไม่ใช่เรา
อืม
เราพูดเองไม่ได้หรอกต้องคนอื่นพูดขอบคุณคุณกาญจนาขอบคุณกาญจนาขนมต้มขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการมาโดยตลอดวันนี้เวลาหมดแล้วแต่เวลาของท่านเริ่มต้นแล้วนะไปที่นี่นะไปซะกาญจนาขนมต้ม
ครับ อืม ครับ
ลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อร่อยแถวนี้ของเราวันนี้จะไปกันที่
โหร้านนี้อร่อยมาก ดอนเมือง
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 เป็นร้านดังที่ขายมานานเป็นสิบสิบปีเลยนะครับ
มันมีประวัติศาสตร์ใช่ไหม
อร่อยมาก
ไปเลยรับรองได้
เนี่ยอันนี้เรียกกระติบนะครับถ้ามันใหญ่กว่านี้จะเรียกกระติบ
มีซั่วผัดกุ้งลายครับ ตรุษจีนกินเมี่ยซั่วเนี่ยก็ถือว่าเป็นความสุขเป็นความมงคลนะ
มงคล
ครับ
อร่อยมากคุณผู้ชม
มันไม่ได้ง่ายนะ
กินแล้วแหง
อ๋อ
กินแล้วอายุยืน
อ๋อ
อร่อยจริงๆ
เออ